สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวสินค้านะครับ เป็นตัวกล้องตรวจจับอุณหภูมิรุ่น CM92H นะครับผม รูปร่างของกล้องก็จะติดอยู่บนจอแบบนี้นะครับ และหน้าตาของโปรแกรมก็คือเปิดมาจะเป็นหน้านี้อ่าเดี๋ยวต่อไปจะสาธิตเรื่องการบันทึกเป็นวิดีโอนะครับผม
โอเคครับ ก็ในโปรแกรมเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยจะมีเมนูสำหรับที่จะบันทึกวิดีโอนะครับ ก็คือสั่งบันทึกด้วยตัวเองนะครับ เป็นไอคอนสัญลักษณ์รูปวิดีโออยู่ด้านซ้ายนะครับ วิธีการก็คือเราก็คลิกไปนะครับ สังเกตไอคอนจะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีแดงนะครับ เขาก็จะ record ทั้งภาพที่เป็น ภาพปกตินะครับจากภาพที่มีสีแล้วก็เป็นภาพที่อินฟราเรดนะครับ ก็เสมือนการบันทึกกล้อง ไอ พี ทั่วไปนะครับกล้องวงจรปิดทั่วไป เสร็จแล้วเมื่อเราต้องการ stop เราก็กดตัวไอคอนวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์ก็จะกลับมาเป็นสีฟ้านะครับ ทีนี้มาดูว่าไฟล์วิดีโอที่เราบันทึกเมื่อสักครู่นี้นะครับ อยู่ที่ใดนะครับ ก็คลิกที่โฟลเดอร์ วิดีโอนะครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเจอภาพ preview ที่เป็นภาพ thermal นะครับ ภาพอินฟราเรดแล้วก็ภาพปกตินะครับทีนี้เราทดสอบดูนะครับ เปิด preview ขึ้นมานะครับนะครับ ก็จะได้ภาพ preview ที่เรา record ไว้นะครับ เป็น full screen นะครับ อันนี้ระยะเวลาตามที่เราบันทึกนะครับ เปิดอีกอันหนึ่งนะครับ อ่าก็จะเป็นภาพที่เราทดสอบเมื่อสักครู่นี้ นะครับ แล้วก็ภาพที่เป็น thermal นะครับ เป็นอินฟราเรดนะครับ ก็สามารถที่จะนำไป playback ดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการบันทึกนะครับ ด้วยโปรแกรมของกล้อง CM92H นะครับผม